กลับมาช่วงสองของรายการอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำเพชรอยู่หน้าเครื่องเล่นที่เขาบอกกันว่าเป็นโทนเสียง แต่น้ำเพชรยังไม่รู้เลยว่าอันไหนเสียงสูงไหนเสียงต่ำ จะมีใครบอกอะไรน้ำเพชรได้หรือเปล่าคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ น้องน้ำเพชรเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่พัทค่ะ
ค่ะ ว่าคราวนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
น้ำเพชร โทนเสียงอะค่ะ
โทนเสียงเลยคะ
อยากรู้ว่าอันไหนเสียงสูงไหนเสียงต่ำอะค่ะ
เกี่ยวกับชิ้นงานนี้ใช่ไหมเอ่ยอ่ะพี่แนะนำนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
ชิ้นงานนี้เป็นเรื่องของท่อเสียงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะได้มาทดลองเล่นกันว่าเสียงที่ได้มาจากวัสดุที่แตกต่างกันเนี่ยโทนเสียงที่ได้หรือคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวพี่แนะนำก่อนเลยนะว่าวิธีเล่นมันเล่นยังไง ง่ายมากนิดเดียวค่ะ โดยการใช้ไม้ตัวนี้นะคะ ทดลองเคาะดูนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยวัสดุทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเลยก็คือทองเหลืองนะคะ
นี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ทองแดงนะคะอ่าเหล็กชุบโครเมียม แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออลูมิเนียม
อ๋อค่ะ แล้ว
วิธีเล่นอย่างที่พี่บอกลองทดลองตีดูค่ะ ทดลองเลยอ่าทดลองเลยค่ะ
ใช้ตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอคะ
ทดลองเลยแล้วก็เปรียบเทียบเสียงดูค่ะ เป็นไงคะ
ได้อยู่ เสียงมันจะสูงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าบาง
เสียงไม่ได้สูงไปเรื่อยๆค่ะ เพียงแต่ว่าจากวัสดุที่แตกต่างกันนี่เอง มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวของมัน เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้จากการตีที่เราทดสอบเมื่อกี้เนี่ย ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ นอกจากตัวลักษณะรูปร่างของมันที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยนะคะ วัสดุที่แตกต่างกันเนี่ยมันมีผลต่อการเกิดเสียงด้วยกันทั้งสิ้นเลย ซึ่งจากการประยุกต์ใช้ตรงนี้เนี่ยน้องน้ำเพชรรู้หรือเปล่าว่าเขานำความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในประโยชน์ด้านใดบ้าง
เล่นดนตรีหรือเปล่าคะ
อ่าการทำดนตรีนะคะ หรือว่าเครื่องดนตรีก็นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเสียงนี่แหละค่ะ ไปใช้นะคะ อย่างเช่นตู้โชว์เคสด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นการประยุกต์นำเอาความรู้เรื่องนี้แหละค่ะ ไปใช้ในการผลิตเป็นเครื่องดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทดีดสีตีเป่านะคะ เราก็จะมีโชว์อยู่ให้เห็นด้านโน้นนะคะ
ค่ะแล้วถ้าน้ำเพชรอยากได้ไปเล่นที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีทองแดงทองเหลืองอย่างนี้ด้วยเปล่าคะ
อ่าถ้าอยากไปได้เล่นที่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องมีของพวกนี้ค่ะ เราอาจจะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้ เพื่อเปรียบเทียบดูว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
ไม้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ก้องหรือไม่กังวานเท่ากับพวกโลหะนะคะ
เชิญค่ะพี่พัด
ได้ค่ะ
เหมือนเปียโนเลยอะค่ะ
ค่ะขึ้นมาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานเปียโนนะคะอ่าเราจะจำลองเปียโนยักษ์นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาทดลองเล่นกันว่าเสียงที่เกิดจากเปียโนเนี่ยมันมียังไงนะคะ วิธีเล่นง่ายมากเลยค่ะ
เราต้องเหยียบใช่ไหม
เห็น สัญญาณจากแสงไหมคะ ด้านหน้าไหมคะ
ค่ะ
ให้เรากดปุ่มนะคะ เหยียบ
เหยียบ
อ่าเหยียบตามแสงที่เราเห็นนะคะ
แล้วเขาจะเป็นเพลง
แล้วมันก็จะเป็นเพลงเกิดขึ้น
เพลง
แต่เนี้ยเราอาจจะเล่นคนเดียวลำบากหน่อย เพราะว่าด้วยไซส์หรือว่าด้วยขนาดที่ใหญ่นะคะ
มันใหญ่
เรามาทดลองเล่นกันสองคนไหมคะอ่าพร้อม
ค่ะมาค่ะ หนูเหยียบก่อน
ค่ะ เป็นเพลงหรือยัง ซ้ำอีกค่ะ ทันไหมคะ เพลงนี้มันคุ้นๆมากเลยค่ะ โดโดโดเรมีเรโดใช่ไหมคะอ๋อเหมือนเพลงไก่เลยใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโทนเสียงหรือว่าคุณภาพของเสียงเช่นเดียวกัน โดยผ่านชิ้นงานตัวนี้ก็คือเปียโนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชิ้นงานถัดไปเลยดีกว่า มันจะมีความสนุกอ่า
มีอีกใช่ไหมคะ อ่า
และก็ให้เราได้ทดสอบด้วยว่าเสียงสูงเสียงต่ำจากท่อที่มีขนาดต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเลยดีกว่าไหมคะ
ไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
พี่พัดคะ
ค่ะอืม
ทำไมตู้นี้เครื่องเล่นมันเหมือนกันทุกเสียงเลยอะคะแบบว่ามีทุกอย่างเลยอะ
ได้ทดลองเล่นหรือยัง ความจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกเสียงนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานท่อนำเสียงที่เราเนี่ยให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับโทนของการเดินทางของเสียงนะคะ ที่ผ่านตัวกลางเนี่ยที่มีขนาดต่างกันนะคะ วิธีเล่นง่ายมากเลย น้องน้ำเพชรอยากเล่นหรือเปล่า
อยากลองค่ะ
อ่าวิธีการเล่นง่ายๆค่ะ ให้น้องน้ำเพชรนะคะพูดใส่บริเวณรูปปากตัวนี้นะคะ เราหูแนบไว้ แล้วฟังเสียงที่เกิดขึ้นค่ะว่าท่อที่มีขนาดต่างกันเนี่ยเสียงที่ได้เนี่ยจะต่างกันหรือเปล่านะคะ ท่อไหนจะเป็นเสียงสูง ท่อไหนจะเป็นเสียงต่ำ ทดลองได้เลยค่ะ
หนึ่งสองฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาจากรายการ เอฟ เอ็นเอ้ยเอส
ได้ยินไหมคะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวลองทดลองท่อนี้
เสียงมันจะไม่เท่ากัน ฮัลโหลค่ะฮัลโหลฮัลโหล
เป็นไงบ้างคะ
เหมือนเสียง <laughs> เสียงเปลี่ยน
เหมือนเสียงเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมเสียงมันไม่เหมือนกัน ลองท่อเล็กที่สุดเลยค่ะ
ท่อเล็กสุด
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะรับด้วยค่ะ
เป็นไงคะ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนใช่ไหมคะ ท่อสีนี้เสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เสียงเขาก็จะ สูงขึ้น
เสียงสูงขึ้นใช่ไหมคะ แล้วท่อสีฟ้าล่ะคะ
โอ้โหต่ำมากเลย
เสียงต่ำมาก รู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
เอ่อขนาดท่อหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ขนาดท่อมีส่วนนะคะ แต่ที่ทำให้เราได้ยินเสียงสูงต่ำนั้น เป็นเพราะว่าตอนที่เราพูดผ่านท่อเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนของอากาศที่อยู่ภายในท่อนะคะ ท่อที่มีขนาดเล็กสุดเนี่ย มันจะมีอากาศอยู่น้อย เพราะฉะนั้นการสั่นสะเทือนของอากาศเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็ว เสียงที่ได้มันก็เลยจะเป็นเสียงแหลมหรือเสียงสูงนะคะ ซึ่งแตกต่างจากท่อขนาดใหญ่
เสียงจะกระจาย
นะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอ อ เราก็เลยได้ยินเสียงทุ้มนั่นเองนะคะ
ช้าด้วย
ใช่ นอกจากว่าขนาดของมันจะต่างกันแล้วเนี่ยนะคะ ความสั้นยาวนะคะ ก็มีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเช่นเดียวกันนะคะ
ยังไงอะคะเสียงจะเปลี่ยนหรือว่าคำพูดจะ
เสียงก็จะแตกต่างกันค่ะ อ่า ถ้าท่อสั้นเสียงก็จะเป็นไงคะ แหลม ท่อยาวเสียงก็จะทุ้มอ่า
ถูกเพราะว่าเสียงที่เราพูดไปมันก็จะกระจายในออกซิเจนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
เพราะอากาศที่เกิดการสั่นสะเทือนภายในท่อค่ะ มันจะทำให้เสียงที่ได้เนี่ยแตกต่างกัน เป็นไงบ้างคะ จากการที่ได้ทดลองเล่นชิ้นงานแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับชิ้นงานที่เราได้เล่นไปเมื่อกี้
รู้สึกว่าเสียงทั้งหมดมันจะไม่เกี่ยวกับที่ว่าของมันจะเป็นอะไรแต่ว่าเสียงจะเกิดจากว่าชิ้นของมันแตกต่างกันตรงไหนแล้วก็มันเหมือนกันยังไงแตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จากชิ้นงานที่เราได้เล่นไปทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของเสียงและก็การเดินทางของเสียง ว่าเสียงเนี่ยมีลักษณะการเดินทางเป็นยังไงนะคะ แล้วก็วัสดุที่ต่างกันเนี่ยขนาดที่แตกต่างกันเนี่ยมันให้โทนเสียงหรือคุณภาพเสียงเป็นยังไง ถ้าเรามาในส่วนของโซนนี้เนี่ยเราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะแยะเลย เหมือนที่วันนี้น้องน้ำเพชรได้ความรู้เกี่ยวกับชิ้นงานเกี่ยวกับเรื่องเสียงที่ได้ทดลองไปนั่นเองนะคะ
น้ำเพชรก็ได้ความรู้จากพี่พัดนั่นแหละค่ะขอบคุณพี่พัดมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงหน้าน้ำเพชรจะมีอะไรมาฝากดูกันช่วงหน้าเลยค่ะ